มาจ้าพี่น้อง มาตาธุระ ฮอดบ้านแล้วก็ง่วงนอน ซื้ออันนี้ ตำเมี่ยง ตำเมี่ยงข่ากับบักม่วงน้ำปลาหวาน พริกเกลือก็มี มาจ้า มากินนำกัน อันนี้เมี่ยงข่านี่บ่ได้กินโดนโดนโดนแล้วเด้ เมี่ยงข่า มันกินถืกวิธีบ่พี่น้อง แซ่บเลยจ้ะ มีผักกระถิน มีใบบักยม แล้วก็มีกล้วย ผักเครื่องเคียงเพิ่นนี่มีสามอย่าง แต่ว่ากล้วยนี่สิบ่ค่อยมักปานใด มันฝาด บ่ได้กินโดนละ คิดอยาก อยากนอน อยากนอน ไปนั่งถ่าอยู่ มาเด้อจ้า แก้ง่วงได้ดีมากจ้ะ แซ่บ แซ่บคือเพิ่นอันตำอยู่ เผ็ดแสบเผ็ดร้อน ถ้ามีตอนปลาแดกสีกนี่ สุดยอดเลย ใบบักยม เข้ากันดีเด้อค่ะ ใบบักยม กินกับใบบักยมมันสิมันเลย กินหมดแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ หมดแล้วเด้อพี่น้อง แซ่บคัก อ้าย แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด มากินบักม่วงต่อ ส่วงคัก ส่วงคัก บักม่วงนำป้าหวานต่อ ซดเอาเลย แซ่บ มะม่วงก็แซ่บ ตอนหอมพร้อม แซ่บ แซ่บ ส่วงคัก จั่งใดจั่งนั่งถ่าเพิ่นละอยากนอนสับผงกอยู่ อร่อย แมงวันก็อยากนำมัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง เผ็ดแฮง ไปหาแนวแก้เผ็ดก่อน สวัสดีจ้า